มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนใหม่หลังเศรษฐาทวีสินพ้นตำแหน่ง 14 สิงหาคม 2567 จากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 5 ต่อ 4 เสียง ให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ส่งผลให้คณะรัฐมนตรีพ้นทั้งคณะตามมาตรา 167 วรรคหนึ่ง ให้ใช้มาตรา 168 มาใช้ต่อไป จากกรณีแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีนั้น ตามกฎหมายต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรีกันใหม่ผ่านทางสภาผู้แทนราษฎร โดยขณะนี้นะคะมีแคนดิเดตจากพรรคร่วมรัฐบาลดังนี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายชัยเกษมนิติสิริ พรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล พรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พรรครวมไทยสร้างชาตินายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ